สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่างอ้วน HANDYMAN CHANNEL ครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาดูกันว่าการที่รถจะนำมาดริฟหรือว่าใช้ในการแข่งขันได้นะจะต้องทำอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องเอสและก็น้องซีเป็นอย่างมากเลยนะครับ ที่ ให้คำแนะนำดีๆ กับช่างอ้วนนะครับ แล้วก็ ช่างอ้วนก็เห็นว่า น่าจะมีมุมมองบางอย่างที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาเสนอให้กับเพื่อนๆได้ชมกันได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ซึ่งน้องซีนี่ก็จากการสอบถามก็ บังเอิญว่าเป็น เพื่อนร่วมสถาบันนะครับ แต่ว่าอยู่คนละแผนกกับช่างอ้วน ซึ่งทีมนี้ก็จะมาจากทีมโคราชนะครับ สำหรับช่างอ้วนก็ไม่ได้เป็นพิธีกรอาชีพ ไม่ได้เป็นพิธีกรที่จะมาสัมภาษณ์โดยตรงนะครับ แต่ว่างานนี้เป็นงานที่บังเอิญที่ช่างอ้วนมีโอกาสได้เข้ามาดูมาชม เป็นผู้ชมท่านหนึ่งนะครับ เราไม่ได้เตรียมไม่ได้คุยกันมาก่อนนะครับ น้องก็ เปิดใจยินดีให้คำแนะนำนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ
ยังไงเมื่อวานเพลาขาดนะครับ
นะครับ
เพลาขาดเลยคันไหนขาด
คันนู้นครับ
โน้นนะ
ครับ
วันนี้แข่งอยู่ไหมครับ
วันนี้แข่ง
อ๋อที่ว่าประกบคู่นะ
ครับ
ก็เบียดอ๋อ
เมื่อวานนี้ของผมท่อน้ำแตก
อ๋อ
ท่อน้ำหน้าเครื่องแตก
แรง <laughs> โอ้ยอมใจเลย ยอมใจเลย
ใส่ใหญ่เลยพี่
ใจใหญ่ครับ กี่รอบพี่ได้เปลี่ยนยางรอบ หรือแล้วแต่มันจะหมด
โอ้ย อันนี้ไม่ รถผมไม่ค่อยหมดยางเยอะเท่าไหร่
อ๋อ
เมื่อวานก็วิ่งหลายรอบอยู่ก็ยังวิ่งได้อยู่
โอ้
<laughs> แต่บางคันที่เขาปั่นเยอะๆ ก็ไม่เท่าไหร่ผมว่าสนามนี้ไม่ค่อยกินยาง ไม่ค่อยเปลือง
ครับ ที่ล้อหน้านี่ก็ใช่มันบานออกอะหรือว่าเป็น camber ลบไปแล้วก็บานออกใช่ไหม
บานด้วยครับบานด้วยลบด้วย
ต้องบานออก
ต้องบานออกให้หน้ามันเปิดได้ไวขึ้น ถ้าหน้ามันจะแข็ง
อ๋อ
มันเปิดช้าครับถ้าหน้าตรงมันจะเปิดช้ามันอยู่ที่เรา control แต่พอหน้าเราเปิดเงี้ย มันหน้าต่างคนก็ต่างจะเลี้ยวอ่ะ
อ๋อไม่
จังหวะพอเราพลิกปุ๊บเนี่ยปุ๊บปั๊บมันจะไว
ไวขึ้น
ไว
แต่ถ้าวิ่งเร็วทั่วไปก็ต้องตรง
ถ้าวิ่งทั่วไปตรงๆแต่รถ drag มันต้องหุบนิดนึง
อ่าได้
มันจะไม่เหมือนกันอันนี้ต้องเปิดออก
อ่า
รถดริฟมันเหมือนเซ็ตรถทุกอย่างให้มันขืนหมดนะครับขืนธรรมชาติหมดเลย
ประสบการณ์ผมยังไม่มีความรู้ทางนี้เลย
โอ้ยลองผิดลองถูก
อ่า
อย่างอันนี้ทีมโคราชเหมือนกันทีมเดียวกันอันนี้เขาเล่นมาก่อน
ครับ
ก็ โอ้ยลองถูกกันเยอะ
ครับ กว่าจะลงตัวนะกว่าจะเซตเครื่องปรับเครื่องอีก
ใช่ มีทั้งช่วงล่างทำเองช่วงล่างสำเร็จอย่างเงี้ยอย่างอันนี้ช่วงล่างสำเร็จ
ครับ
ไปแบบ น้ำเงินพวกนกพวกอะไรเงี้ยครับ ชุดหน้าชุดหลังเฉพาะช่วงล่างอย่างเดียวที่เห็นก็แสนกว่า
อ๋อ
นกคอม้าชุดหน้า แล้วก็ข้างหลังก็จะมีคอม้ามีพวก เป็นยึดต่างๆแค่เนี้ยแสนกว่า
ครับ
อันนี้คือสำเร็จ
ครับแล้วนี่ก็สำเร็จ นอกจากเครื่องแล้วช่วงล่างก็สำคัญนะผมว่านะ
มาก
สำคัญมากช่วงล่าง
คือจะแรงอย่างเดียวช่วงล่างไม่ได้ก็วิ่งไม่ได้ ต้องทุกอย่าง
ครับ
แล้วทำมาทุกอย่างก็อยู่ที่คนด้วย
ครับ
คนวิ่งไม่ได้ก็ไม่มีค่า
ครับ
บางคนอย่างทางเนี้ย เห็นไหมตอน ขี่คันไหนก็ได้ ได้หมด
อืม
แต่จะสวยไม่สวยก็อีกเรื่อง
เขาต้องดูมันเขาต้องดูเขาดูแรงดูจังหวะออก
ใช่ ใช่ทุกอย่างเขาได้หมดแล้วเขาสามารถปรับตัวเองให้เข้ากับทรงของรถได้หมด
ผมว่าสุดยอดเลยนะที่มาทำแบบนี้ได้ หายากหายาก
เห็นไหมอ่ะ ฮะ ไม่เอาอ่ะ ยังไม่ได้ไอ้เลยไหนว่าจะอุ่นที่นี่ไงจะได้ไม่ต้องอุ่นตอนร้อน
อ่า
ใครไปซื้อให้ ไม่เป็นไรพี่อย่าไปซ้อมเยอะเดี๋ยวรวนเอาแค่นี้เลย
<laughs> ใช่ใช่ไหม
เยอะไปมันรวน
ครับเครื่องร้อนไปหน่อยนึงก็โอ
อันนี้เดี๋ยวผมพอ ท่อน้ำก่อน
อ่า
เดี๋ยวมาทำตอนร้อนกับทำมันจะยาก
ครับ ทีมพี่มีแต่รุ่นนี้ใช่ไหมครับ ฮะ
ก็มี S14 คันนู้นด้วย
อ๋อ
S14 เรียงมาตั้งแต่คันแรกเลยครับ
เหรอ อ๋อจะออกโทนฟ้า
ครับ
ที่อยู่โคราชอยู่ตรงไหนครับ
อยู่โคราชครับอยู่โคราชหมดทุกคนเลย
เหรอฮะผมก็เรียนอยู่เทคโนอยู่
อ๋อผมเอาเทคโนผมก่อสร้าง
เหรอผมจ้างจากคนหนัก
ได้
จากคนหนักผมจากคนหนัก
อะไรนะ อ๋อเฮฟวี่
เฮเว่
ผมปี39 39อยู่เทคโน
อ๋อผมเรียนปี30โอ้เจอเด็ก <laughs> อันนี้ก็ออกมาทำกิจส่วนตัว
อ๋อสมัยก่อนผมเป็นครูอยู่ที่เทคนิคแล้วผมก็ลาออกมาแล้วเหมาก่อสร้างเอง
เอ้าสุดยอดเลย
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ไปได้ดีนะรับเหมาก่อสร้าง
เออมันก็ได้โอเคอยู่พี่มันไม่มีกระทบกับโควิดเลยอ่ะมันก็ทำงานตลอด
ใช่ใช่ ใช่ใช่
สายไม่ได้หยุดครับ
อันนี้เป็นงานอดิเรก
ครับชอบเลย
<laughs> ชอบ สุดยอดสุดยอดเอ้ยก่อสร้างมาชอบงี้ได้ไง โอ้เดี๋ยวต้องช่างยนต์นั่ง
<laughs> ใช่ผมก็ชอบเครื่องยนต์มาตั้งแต่เด็กๆอ่ะชอบถอดเครื่องมอเตอร์ไซค์ชอบอะไร
เหรอ เหรอ โอ้เจอศิษย์เก่าโคราชด้วยกัน ของผมโน้นตั้งแต่อาจารย์ชอบอาจารย์นั่นน่ะที่ช่างยนต์นั่งจากคนหนักอ่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็ขอนแก่นก็จะไปเรียนเลยขอนแก่นจะไปเรียนโคราชกัน
แต่โอ้ยสมัยก่อนราชมงคลดังได้ดังเลย
<laughs> ดัง โอ้มีเยอะไหมที่โคราชเยอะไหมเนี่ยให้
นี่ก็โคราชเกือบหมดแล้วครับก็มี
อะไร
เก่งๆเขาไปอยู่ทีมสิงห์อีกคันหนึ่ง
แล้วต่อไปคงจะเห็นอะไรขึ้นแบบแดกอะไรรถแดกรถอะไรนะต่อไปนะ มันตั้งตัวเนี้ยมันแน่นๆแล้วโอ้โหผมว่าตัวนั้นแหละ
ช่วงล่างมันใส่ได้กันหมดไงพี่สกายไลน์อะไรเงี้ยซินเวียอะไรเงี้ย
ลา ลา อ๋อ
ตระกูลนิสสันน่ะ
ครับครับ
แทบยกอะไรใส่กันได้เลย
ครับ เสียดายไม่มีโอกาสเนี่ยถ้าไปโคราชผมก็แต่ก็จะมีอู่มีอะไรอยู่ใช่ไหมหรือว่าของเราทำรถที่บ้านเองกันเองเลย
ก็จะมีอู่ช่างเอ็ม อันนี้เขาทำพวกเครื่อง RB
อ๋อ
ทำ RB รู้ผมเจอันนั้นพี่ลีก็เป็นช่าง
เจ
เอสตัวยาว ES ครับ ตัวยาวต้องอยู่ในกล่องสีขาวอ่ะกล่องที่เกียรติ มันน่าจะใช้
อ๋อนี่เหรอช่างเอ็ม นะ
ไม่ใช่อันนี้พี่
พี่ลี
ลีจะเป็นช่างประจำของป่าแม็ก
อ๋อป่าแม็ก
เป็นเต็นท์รถที่โคราชใหญ่ๆเลย
อ๋อ โอ้ได้ความรู้เยอะนะได้ประสบการณ์เยอะโอ้มาเนี่ย
ครับ อันนี้ป่าแม่เขาเล่นมาก่อน
อ๋อ
นานเลยยุค เริ่มเลยครับ บางทีทีมใหญ่ๆเขาทำอะไรของผมมัน บางทีมันต้องดูอาการพอมันเริ่มออกอาการถึงค่อย
ใช่ครับ อ่า
ทำอะไรเงี้ย แต่อย่างผมคัดหมดเฉยเลย
ครับ
โอ้ยไม่ได้วิ่งแน่เลย
ตาม ใช้คลัตช์อะไรพี่รถพวกนี้
อะไรนะ
พวกนี้ใช้คลัตช์อะไรเป็นแผ่นหรือว่าเป็น
เป็นแผ่นเป็น
ของ
ของรถซิ่งมันจะเป็น คลัตช์ทองแดง
อ๋อ
มันจะรับแรงม้าได้ตามแผ่นถ้าเกิดแผ่นหนึ่งก็รับได้สัก300-400 ม้า
อ่า
สองแผ่นก็ประมาณ600 ม้าเพื่อสามแผ่นก็เกือบ1,000
อืม
ม้าได้
อ๋อ
ของผมสามแผ่นยังหมดเลยอะ <laughs> ใช่รถผมมันเกือบ700
สามแผ่น พวกนี้นะ
ม้านี่คันนี้800 กว่าม้า
โอ้โห รอบเท่าไหร่แล้วเราแต่ง
ผมตัดรอบอยู่ไม่ถึง 8,000
8,000
ตัดรอบ save เครื่องไงพี่
อ๋อ
อย่าให้เกินตัดเดี๋ยวมันก็ตัดเองรอบมันจะตัด
ปั๊ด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 อย่างเนี้ยใช่ไหม
ถ้าเกิดแบบเราจุ่มคันเร่งสุดอะพี่แบบ อย่างเงี้ยตอนเนี้ย wastegate มันก็คายไอเสียไม่ให้ไปปั่นเทอร์โบอ่ะ
อ๋อ
มันก็คายออกทิ้งเลยมันจะมี wastegate ตัวล่าง
อ๋อ อ๋อเราก็สั่ง
อันนี้อยู่ข้างล่าง
อ๋อเราสั่งได้
เราสั่งได้
อื
คือเวลา boost เทอร์โบอ่ะไม่ให้ไหลเลยพี่
ม ครับ
ถ้า boost หนักไปเครื่องก็จะจุยใช่ไหมล่ะ
ครับ
เราก็ตั้ง boost ไว้สักบาร์ 2บาร์ 4
ครับครับ
แล้วแต่ step เครื่อง
ครับ
ถ้าเครื่องใครซิ่งซิ่งก็ boost 2บาร์
โอ
คือแบ้บมีลูกซิ่งก้านซิ่งที่รับแรงได้เยอะ ครับแต่เดี๋ยวนี้อะไหล่จีนก็มาเยอะ
ครับ
เลียนแบบเมืองนอกเลยเราก็ลดต้นทุนหน่อย
อ๋อ ครับ แต่คุณภาพก็ว่ากันอีกทีนึง
แต่เออ <laughs>
ต้องลองต้องลอง
ใช่
ไม่ลองไม่รู้นะผมว่านะ
แต่พวกเจอ่ะของผมมาเดิมหมดเลย ลูกเดิมก้านเดิมมีแค่พวกชาร์ปเป็นชาร์ปซิ่ง
ครับจริง
ชาร์ปซิ่งก็ชาร์ปแบบเอาไว้สำหรับใส่รถแข่งนะครับชาร์ปมันจะ ทนความร้อนได้สูงอะไรเงี้ยถ้าเกิดเป็นชาร์ปเดิมมันอาจจะส่วนใหญ่พี่ ชาร์ปละลาย ใหญ่ชาร์ปละลายกัน
น้ำมันเครื่องใช้อะไรพี่
ของผมใช้กัฟ
ครับ
เป็นของสปอนเซอร์บูธเนี่ย
อ๋อ
ก็มีเกรดอีก รถซิ่งอะไรเงี้ย
นะ อ๋อมีเกรดหลายเกรดนะ
บางทีแบบ ลิตรละเกือบพันเลยพี่ลิตรละนะผมเติมที7 ลิตรอ่ะ6 ลิตรอ่ะเพราะมี oil ด้วยไง
อะไรก็เมื่อนะ
ของผมมันจะวิ่งไหลมา
อ๋อ
oil ใช่เพราะ oil มันต้องคาอยู่ในนี้ด้วย
อ๋อ อ๋อนี่ต้องมี หมายคำ สองคอ
แล้วก็ เปลี่ยนชุดเทอร์โบใหม่เป็นเทอร์โบเดี่ยว
อันนี้เครื่องเจ
อันนี้ 2J 2J มันจะพิกัด
สอง
3,000 ซีซี
ถ้า
อย่างนี้ RB 25 2,500 ครับ
อืม
อันนี้ 3,000 แล้วก็จะมีพวกไอ้พวกรุ่นใหญ่ๆพวกรวยๆคนรวยๆเขาก็ขยายไส้
อืม
เป็น 3,400 มันก็จะมีชุดขยายไส้อะมีข้อเหวี่ยงมีก้านมีลูก
อืม
เขาก็อยากขยายไส้
ครับครับ
โอ้ชุดขยายอะพี่200,000 กว่าบาทมั้ง <laughs>
โอ้
อันนี้ผมก็เปลี่ยนหมดเลยอันนี้เป็นลิ้นไอดีไฟฟ้า
อ๋อ
เป็นลิ้นไฟฟ้าที่แบบเหมือนคันเร่งไฟฟ้าเหมือนรถรุ่นใหม่ๆอ่ะ
ครับ
แต่นี้ เทคโนโลยีมันเยอะ
ครับ
เป็นลิ้นไฟฟ้า
อ่าเล่นใจเร่งไฟฟ้าเลย มันจะตอบสนองกับคันเร่งได้
ใช่ใช่ใช่
ปึ๊ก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 
ความไวอะไรเงี้ยความไวอะไรเงี้ย
ครับครับครับ
แต่บางทีคนระดับโลกก็มีใช้คันเร่งสายก็มี
อ๋อ
คันเร่งไฟฟ้าก็มีแล้วแต่คนจูนคนเซ็ตเครื่องให้อ่ะ
อ๋อ อ๋ออยู่ตรงนั้น
นี่หัวฉีดก็ 1,000 ซีซี ต่อหัวนะครับ1,000 ซีซี
อ๋อพันซี
1,000 ซีซีอัตราฉีดน้ำมันนะครับ
เยอะกว่า
ใช่เยอะเยอะกว่าเดิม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 แค่300กว่ามั้ง
อ๋อ
300 550ไม่เกิน
เอาว่าตรงนี้ต้องใช้น้ำมันเยอะ
ใช่ฉีดเยอะมันส่วนใหญ่ที่วิ่งกันจะใช้ E85
อ๋อ
E85 มัน คนจูนเขาบอกมันดันได้สูง
ดันได้สูง
มันดันม้าได้สูง
อ๋อ E85 นะ
ครับ ครับ E85 สมัยก่อนวิ่งออกเทนไม่ไหวพี่วิ่งออกเทนมันน้ำมันมันแพง
อืม
แบบน้ำมันออกเทนแบบรถแข่งพี่เขาชอบเรียกว่าน้ำมันเครื่องบินอะไรกันอะไรเงี้ยสมัยก่อนนะ
ครับ อ๋อ
ออกเทน100อะไรเงี้ย
E85 นี่มันจะเป็นแอลกอฮอล์ไปแล้วนะผมว่าใช่ไหม
ใช่แล้วมันดันได้ใช่
เผาไหม้ไวกว่าอ๋อ
มีแต่วิ่ง E85 หมดเลย
พวกนี้ E85 ทั้งหมดนะ
ใช่ E85 นี่ปั๊มน้ำผมว่าเป็นปั๊มน้ำแบบเอาหม้อน้ำไว้ข้างหลัง อันนี้อินเตอร์
อ๋อครับ
คูลเลอร์ นี่เป็นปั๊มน้ำฉีดไปข้างหลัง
อืม อ๋อพ่นไประบายข้างหลัง
ใช่ใช่ อันนี้คือช่วงล่างแบบ ระดับโลกใช้เลยนะ
โอ้โฮ <laughs> สุดยอดเลย
<laughs> ใช่ใช่
ก็เนี่ยจะสำเร็จ
ใช่ใช่ชุดสีฟ้าเดี๋ยวพี่แล้วมีคอตัวนี้
ก่อน
แต่มันก็มีหลายเวอร์ชัน มันปรับได้หมดพี่หัวโช้คหมุนได้อะไรเงี้ย
อืม
สไลด์ข้างได้
ครับ
มันจะเลี้ยวได้เยอะ
อา
มันแก้อาการได้
อ๋อมันแต่ว่า action มันจะได้กว้างขึ้นอย่างเงี้ยนะ
คือรถดริฟมันต้องเลี้ยวได้เยอะอะ
ครับ
ของผมเลี้ยวได้เกือบทับเลยแล้ว
อา อ๋อ <laughs> เพราะอะไรอ่ะ ไม่เป็นล็อกเหรอล็อกเหมือนคัปปิ้งเลยไหม
ครับ ไม่เด้งออก
อืมเหมือนคัปปิ้งไอ้หัวลมเลย
อ้าว
อ๋อ อ๋อจะได้กว้างขึ้น ก็ โอ้โห แล้วมันทำไม มันถึงได้กว้างขึ้น
มุมที่ไปที่คอม้ามันจะหดเข้ามาแล้วระยะชักมันจะได้เยอะ
ครับ
ผมเป็นว่าผมก็เป็นปั๊ม power พวงมาลัย power ไฟฟ้า
ครับ
ไม่ใช่ปั๊มแบบ ไม่ใช่ปั๊มแบบตัวเนี้ย
อ๋อ
นะปกติมันสายพานเนี่ยของผมสายพานไม่มีเลยพี่ดู
อ๋อมันจะลดการฉุดเครื่องลง
ใช่ใช่ผมก็ปั่นแค่ปั๊ม ไฟอย่างเดียว
อ่าใช่อ๋อ
ปั่นแค่ไฟอย่างเดียว เป็น power ไฟฟ้า
ครับ ไหนลองดูสิ
ในปั๊ม power ไฟฟ้า
อ๋ออยู่นี้เลย
ใช่ใช่เป็นของรถรุ่นใหม่ๆที่มันไม่ใช้ไอ้ปั๊มสายพานนะครับ
ครับ อ๋อแต่เป็นแบบพวงมาลัย power จริงอยู่แต่ว่าใช้ไฟฟ้า
ใช้ตัว ไฟฟ้าปั่น
ไอแต่ถ้าเป็นบางรุ่นก็จะเป็นแบบไปมอเตอร์ไฟฟ้าหมุนเลย
บางรุ่นพวงมาลัยไฟฟ้าคือแบบมอเตอร์หมุนตรงคอเลยนี่ปาเป็นปั๊มไอ้
เออ มอเตอร์หมุนอ๋อ
ยังไฮดรอลิกเหมือนเดิมครับ
ครับอ๋อ
เป็นน้ำมันไปนั่นอยู่
แต่ว่าจะส่งดีกว่านะผมว่านะตัวนี้นะแรงดันจะดีกว่า
มันแล้วแต่คนเซ็ตบางคนก็ใส่ก็ไม่ชอบก็ถอดออกก็มี บางคนแบบ อัตราการตอบสนองมันไม่เหมือน สายพานอะไรเงี้ยเขาว่าอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ของผมก็โอเคอยู่นะ
อ๋อ ครับ ก็อยู่ที่เขาเรียกความถนัด
ใช่ใช่ความถนัด
ความถนัดความเข้ามือเขาเรียกเข้ามือ
ใช่อันนี้ก็ปั๊มน้ำ ก็เป็นปั๊มน้ำไฟฟ้า
อ๋อ
หมุนเวียนในหม้อน้ำอ่ะพี่
ครับ สุดยอดสุดยอด โอ้ได้ความรู้เยอะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโอ้โห
ใช่ใช่ <laughs> ต้องดูรถเทพๆอย่างคันนู้นอะไรเงี้ยเขาก็ทำช่วงล่างมาเอง
ครับ
ของกรุงเทพทางนั้นเขาเก่ง รถเร็วมากเลยพี่เห็นครับต้มวิ่งอย่าง
ใช่ใช่ผมดูอยู่เอ้ยทำไมมันแรงมันแรงจัง
วิ่งดีมากเลย ใช่ใช่
ว่าดูลักษณะเวลาเขา sprint เนี่ยมัน นั่นแหละแรงแน่
แค่ออกตัวควันก็จะอะไรแล้วครับ
ใช่ใช่ตอนนั้นแหละ
ใช่แต่บางคน sprint แต่มันไม่ชาร์จแต่ของเขาแบบ sprint แล้วมันชาร์จอะไร
ส่งเครื่องมันส่งอะ
ใช่ใช่ยางเขาดีด้วยเป็นยางมีส่วนคือเราต้องใช้ยางที่มัน
อ๋อ
เหนียวหน่อย
ครับ
สำหรับแบบพวกมืออาชีพของเขาอะไรเงี้ย
ครับ ไม่เป็นไรก็เริ่มค่อยๆเริ่มจากจุด
<laughs>
เล็กๆไป
ครับ
โอ้นี่ แต่ล้อหน้าไม่เท่าไหร่นะล้อหน้า ไม่เท่าไหร่นะล้อหน้านะ <laughs> ล้อหลัง
ได้ล้อหน้าใช้ยาวๆพี่
เออล้อหลังเนี่ย
แต่ล้อหน้าจะกินข้างเนี่ย
อ่า
เวลาเราเลี้ยวสุดมันแก้มันจะลงเยอะ เนี่ยเราเหมือนย้ายจุดอะพี่ปกติไอ้คันชักอะมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพี่
ครับครับครับ
เราขยับเข้ามาตรงนี้ มันก็จะดันได้เยอะขึ้นเลี้ยวได้เยอะขึ้นแรงขึ้น
ได้เยอะขึ้น อ่า
ใช่แต่ว่า
เอาขยับเข้ามาให้มันสั้น
แหลกเราก็มีภาระเยอะขึ้นไงพี่มันเหมือนต้องใช้กำลังเยอะขึ้นเนี่ยล่ะมันเข้ามาอะไรเงี้ย
ๆอ๋อ อ๋อถึงว่าคันมีคันหนึ่งขาดใช่ไหม
เนี่ยคันนี้ขาดเนี่ยเชื่อมรอยเชื่อม
คัน อ่า แล้วมันจะไหวไหมเนี่ยหรือจะเอากลับไปเฉย ต่อตรงเนี้ยเอากลับ
วิ่งแล้วต่อยก็ต้องวิ่งเลย
แล้ว
<laughs> วิ่ง
ครับเราก็ได้ความรู้กันมาเยอะเลยนะครับ ต้องขอบคุณน้องๆที่ น่ารักแล้วก็ให้คำแนะนำ
สวัสดีพี่
คลิปต่อไปเดี๋ยวผมก็จะพาทุกท่านไปชมอีกค่ายหนึ่งนะครับว่าเขา
ขอชมหน่อยนะครับ เห็นรถแรงๆเนี่ยผมว่าโอ้ผมชอบ
ทำรถกันยังไงทำไมมันแรงนะครับ ก็ไว้ติดตามใน คลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ